ฮัลโหล <laughs> มาอีกแล้วพี่วิว
ไม่ไม่ไม่พี่พิม
อ๋อ รอพี่นับก่อนนะ รอจนกว่า รอให้มันละลายไปเลย
เออ ได้เรื่องหนึ่งละตัวเดียว
โอเคไหม โอเคไหม ไม่ โอเคไหม หายโกรธยัง ยิ้มอ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้มหายโกรธแล้ว อืม ดูนะ หน้าตาสวยๆ รอ นี่
กินเลย
กินเลยเลย
อืมเห็นว่า
ก็กินเลย
ก็ก็กินเลย
ก็กินสิ
มาแย่งกันกินอยู่
อืม
พี่ก็กินเลยของพี่
ใครบอกว่าฟินลิ้นวะ
เฮ้ยกินไอ้นี่ ลาวาเนี่ย กินไม่เป็นหรอ
ขมปีอ่ะ
ลาวาเนี่ยนะ
อ่ะกินดิ กินดิ กิน ทำหน้าทำหน้าฟินลิ้นด้วย
นี่ อืมเอา อืม ฟินมากเลย ก็ไม่กิน
เราชิมได้ชิมได้
พี่มีฮิมชิมดูชิมดู
อ่าใส่ใส่ใส่ปากตัวเอง
ไม่อร่อยมากเลย ไม่อยากเชื่อ
อ่ะ
ไม่อยากกินแล้วนี่ลอง
อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากเลย
ได้กินแล้วเหมือนกัน
จ่ายตังค์นะ
เออ เป็นเวลาอันสมควรแล้ว
รีบกินอ่ะพี่บีม
ไปแล้วนะ
รีบตาตายพี่ไม่ได้
บ๊ายบาย